สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ มาดูงานนะครับฟีโน่พามาดูฟีโน่กันครับอันนี้เป็นเครื่องลูกค้านะครับเสร็จแล้ว นะครับสเต็ป57 GPS 140 บวกนะครับหน้าไมล์ก็น่าจะ160หน่อยๆนะครับ อันนี้ก็งานมาใหม่นะครับเตรียมจะทำให้ วันนี้มาดู งานรถกันบ้างนะครับหลังจากงานเครื่องส่งกันไปแล้วนะครับ ก็วันละ2ตัว3ตัวนะครับตอนนี้ก็มางานเครื่องกันบ้างงานรถกันบ้างนี่เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ ยามาฮ่าฟีโน่นะครับตัวนี้ก็เกือบ8ปีแล้วนะครับ8 ถึง 10 ปีแล้วฟีโน่ตัวนี้นะครับวันนี้เราก็พามาดูนะครับนี่อันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆรถเดิมๆเลยก็อันนี้เป็นฝาสูบนะครับ ฝาสูบของเขาก็ วาล์วประมาณ23 19นะครับลูกสูบ50มิลนะครับตัวนี้นะครับ เป็นฟีโน่108 ซีซี110 ซีซีอันนี้มาดูลูกสูบกันบ้างนะครับ เรื่องของลูกสูบก็สังเกตว่าจะมีเขม่านะครับ เขม่าเกาะมันเป็นธรรมดาเลยนะครับสำหรับ รถนะครับที่มีการใช้งานทุกวันนะครับเกือบ10 ปีแล้วนะครับนี่ครับขี้เขม่านะครับเกาะเดี๋ยวเราจะเคาะออก นี่ครับมันจะออกเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เป็นเหมือนตะกันเหมือนตะไคร่น้ำนะครับที่มันแข็งๆนะครับเหมือนหินปูนนะครับเนี่ยครับ เราก็ต้องขูดหินปูนนะครับคนจะขูดหินปูนเลยรถเราก็ต้องขูดหินปูนออกนะครับนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องใช้ใบเลื่อยนะครับ ขูดเขม่าออกให้หมดเลยนะครับ คันนี้มีปัญหามาก็คือว่า รถนะครับเวลาสตาร์ทมือไม่ติดนะครับเวลาสตาร์ทเท้าก็ ต้องกดแรงๆเลยครับบางทีก็เหมือนจะเบาดับเบาดับรถไม่มีแรงเลยนะครับสตาร์ทไม่มีกำลังอัดเลยนะครับ อย่างแรกที่เราสันนิษฐานเลยนะครับ เราก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าลูกสูบหลวมกับวาล์วรั่วหรือเปล่านะครับแต่อันเนี้ย รถอ่ะมันไม่มีควันนะครับดูที่ปลายท่อแล้วควันมันยังไม่ออก นะครับแหวนมันก็ยังไม่หลวมแน่นอนถ้าควันมันยังไม่ออกนะครับเพราะว่าถ้าแหวนหลวมเนี่ยเป็นช่องหน่อยเดียวน้ำมันเครื่องมันจะทะลุ ออกมาที่หัวลูกสูบได้นะครับหัวลูกสูบตรงนี้จะแฉะ จะเยิ้มนะครับจะแบบเป็นเหมือนน้ำมันเครื่องมาค้างที่หัวลูกสูบนะครับอันนั้นอ่ะก็คือปัญหาของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แหวนหลวมนะครับน้ำมันเครื่องขึ้นมาได้แล้วหัวเทียนจะบอดบ่อยนะครับรถแหวนหลวมอ่ะ เพราะว่าใส่น้ำมันเครื่องไปกี่ขวดมันจะวิ่งทะลุแหวนลูกสูบออกมาเลยมาอยู่ที่หัวลูกสูบกับฝาสูบนะครับ อันนี้ก็ เรื่องของแหวนลูกสูบไม่น่าจะหลวมนะครับสันนิษฐานไว้ก่อนเลย ทีเนี้ยเราก็มาดูทำไมมันไม่มีกำลังอัด นะครับก็กลับมาที่ฝาอีกก็แหละ นะครับอันนี้ ก็ ตอนแรกลูกค้าบอกว่าสตาร์ทไม่ติดเหมือนไฟมันไม่เข้า นะครับผมก็ชักหัวเทียนดูแล้วนะครับไฟก็ออกปกติเลยแต่ว่า มันมีอาการอย่างนี้ครับ ขี่ไปอ่ะรถไม่ค่อยมีแรง พอไม่ค่อยมีแรงเสร็จปุ๊บ พอช่วงจังหวะจอดติดไฟแดงอยู่ดีมันก็ดับพึกไปเลยนะครับ อันนี้เราก็มาดูที่ฝาเลยนะครับ ฝาวาล์วเนี่ยเรายังไม่ต้องถอดอะไรเลยนะครับแคมเคิมยังอยู่ครบเลย แต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าวาล์วมันรั่วหรือเปล่านะครับ วาล์วมันรั่วหรือเปล่า วาล์วรั่วแบบนี้ควันไม่ออกนะครับถ้าเกิดว่าใบวาล์วมันรั่วก็คือใบวาล์วช่วงเนี้ยช่วงหน้าสัมผัสอะควันมันจะไม่ออกแต่ถ้าซีลก้านวาล์วรั่วควันมันถึงจะออกนะครับ อย่าจำผิดกันนะครับบางคน รถวิ่งควันออกนะครับวิ่งควันออกผมถามว่า เขาปรึกษาผมว่ารถวิ่งควันออกเป็นที่อะไรนะครับลูกสูบมึงคว้านใหม่ผมบอกว่า ซีลก้านวาล์วรั่วเขาบอกว่าวาล์วไม่รั่ววาล์วเพิ่งบดมันคนละส่วนกันนะครับไอ้บดวาล์วเนี่ยมันจะได้แค่ใบวาล์วหน้าสัมผัสส่วนซีลก้านวาล์วอ่ะมันอยู่ข้างในนะครับมันอยู่ในนี้นะครับซีลก้านวาล์วนะครับที่มันรัดก้านวาล์วอยู่นะครับเวลาน้ำมันเครื่องมันเข้ามาเลี้ยงมันจะรัดก้านวาล์วไม่ให้น้ำมันเครื่องออกไปทางแกนวาล์วได้ นะครับบางทีซีลมันรั่วซีลมันเก่าซีลมันแตกนะครับควันมันก็ออกได้นะครับไม่เกี่ยวกับบดวาล์วไม่บดวาล์วนะครับเพื่อนๆอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะครับ บางทีผมบอกว่าซีลก้านวาล์วรั่วควันไหลนะครับบางคนคิดว่าวาล์วไม่รั่วเพิ่งบด <laughs> ผมก็อธิบายอยู่พักใหญ่เลยนะครับ ระหว่างวาล์วรั่วกับซีลก้านวาล์วรั่วมันคนละส่วนกันนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆเลยนะครับเป็นความรู้เก่านี่แหละแต่ว่ามันต้องแยกกันด้วย ว่าระหว่างซีลที่รัดก้านวาล์วนะครับกับ ใบวาล์วกับบ่าวาล์วมันคนละส่วนกันนะครับถ้าเกิดว่าใบวาล์วรั่วนะครับเอาน้ำมันหยอดดูเลย นะครับถ้าออกมาเงี้ย รถจะไม่มีกำลังอัด น้อยรถไม่ค่อยมีแรงนะครับแต่ถ้าซีลก้านวาล์วรั่วกำลังอัดดีอะไรดีเอาน้ำมันหยอดไม่ออกแต่ว่าเวลาวิ่งแล้วควันขาวนะครับก็คือน้ำมันเครื่องมันรั่วมาจากทางซีลนะครับไม่ได้รั่วจากใบวาล์ว ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เราจะใช้น้ำมันนะครับหยอด อ้าวโอ้แล้วผมก็น่าจะไม่หยิบขวดน้ำมันไม่น่าฝามาด้วยเลยหนักเลยทีนี้ ลืมครับลืมพูดไป พากไปเดินไปนะครับอ่ะอันเนี้ยเรามาเช็ควาล์ว ID กันก่อน วาล์ว ID คือตัวด้านบนนะครับด้านบนนะครับ ID ก็คือนี่ครับอากาศกับน้ำมันเข้าส่วนวาล์วไอเสีย วาล์วไอเสียคือนะครับ เขม่าความร้อนออกมาเป็นควันบ้างเป็นไฟบ้างคือของเสียนะครับวาล์ว ID ไอเสีย เดี๋ยวเราจะลองหยอดทางด้าน ID ก่อนแล้วกันนะครับ เอาน้ำมันเนี่ยครับใส่ขวดเจาะรูแบบนี้เลยแล้วก็หยอดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ปื๊ดนี่ครับหยอดเข้าไปเลยแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ หยอดให้เต็มเลย แบบนี้นะครับเกือบเต็มก็ได้ให้เรามองเห็นนะว่า มันท่วมใบวาล์วนะครับ ทีนี้ก็ มาดูด้านหน้าของมันนะครับมาดูด้านหน้าของมัน เราอาจจะเอาลมเป่าก่อนก็ได้เพราะว่าเราหยอดไปเนี่ย เราดูแทบจะไม่รู้เลยว่า มันรั่วหรือว่าน้ำมันที่หยอดไปหกลงไปนะครับอันนี้เราดูไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวต้องใช้ลมเป่าก่อน จะได้รู้ว่าน้ำมันมันรั่วหรือว่าเราหยอดลงไปโดนนะครับมันก็เป็นรอยน้ำมันอยู่ซึมๆอยู่ เดี๋ยวเราใช้น้ำมันเป่าออกก่อนใช้ลมเป่าออกก่อนนะครับ ไปใหญ่แล้วใช้น้ำมัน พอเราเป่าเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ดูใหม่นะครับ น้ำมันที่เราหยอดไปเนี่ยอยู่ในรูไอดีแล้วนะครับ เขย่าหน่อยก็ได้ครับนี่ครับ แล้วก็ดูด้านล่างครับว่าน้ำมันมันซึมออกมาหรือเปล่าเนี่ยผมบอกให้เลยว่าวาล์วไอดีเนี่ยซึมๆเห็นไหมครับว่าจะมี น้ำมันซึมๆออกมาจะเปียกเลยเพราะปกติฝามันจะแห้งใช่ไหมครับ ทีนี้เราอยากให้ช่วยอีกทีนะครับเราก็ใช้ลมเป่าเข้าไปเบาๆเลยนะครับไม่ต้องเป่าแรงนะครับ ถ้าเป่าแรงมันเอาไม่อยู่ครับ เป่าแบบเบาๆก่อนนะครับนี่ใช้ลมเป่าเข้าไปแบบนี้นะครับ เป่าเข้าไปปื๊ด แล้วเราก็มาดูด้านบนว่าฟองอากาศมันขึ้นไหมนะครับ นี่ครับ ดูด้านบนแบบนี้ นะครับฟองขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ย ฟองขึ้นมาแบบนี้แสดงว่า วาล์วเราอะซึมนะเนี่ยซึม ใช้ลมเป่าเบาๆครับแต่ว่าฟองอากาศวิ่งขึ้นมาเต็มเลย แสดงว่าบ่าวาล์วเนี่ยก็เริ่มไม่ดีแล้วใบวาล์วก็เริ่มไม่ดีแล้ว ทีนี้เปลี่ยนด้านบ้างนะครับ ไอเสียดูไอเสียกันบ้างนะครับ ไอเสียก็ตะแคงท่านี้เลยเอารูไอเสียตั้งขึ้นเพราะว่าเราจะเอาน้ำมันหยอดนะครับ เป่าให้แห้งเหมือนเดิม ที่ต้องเป่าให้แห้งเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราน้ำมันหยอดเข้าไปเนี่ย น้ำมันมันซึมออกหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันเปียกอยู่เราจะดูไม่รู้เลยนะครับ ทีนี้เราก็น้ำมันหยอดเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับหยอดเข้าไปเลย ปึ๊บ ดูเลยครับหยอดเข้าไปไหลโจ๊กเลยนะครับ เนี่ยวาล์วไอเสียรั่วนะครับรั่วอย่างเยอะเลยนะครับไอดีแค่ซึมๆแต่ดูไอเสียดิ นะครับไอเสียรั่วแบบโอ้โห เนี่ยครับ ไหลไม่หยุดเลยครับไหลเป็นน้ำเลย ผมว่าแล้วลูกค้าบอกว่าขี่ไปดับแล้วสตาร์ทไม่ติดเลยสตาร์ทเหมือนแบบรถไม่ได้ใส่หัวเทียนนะครับสตาร์ทชืดยาวไปเลยไม่มีกำลังอัดปกติมันต้องบึบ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  แต่นี้มันไม่บึบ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 ครับอยู่ดีๆมันก็เงียบไปเลยนะครับ อันเนี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับให้เราถอดวาล์วมาทั้งไอดีไอเสียนะครับ เปลี่ยนวาล์ว2ตัวนะครับไม่ใช่ว่าซื้อวาล์วมาเปลี่ยนแล้วจะใช้ได้นะครับต้องปาดบ่าวาล์วด้วยเดี๋ยวทำยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวทำให้ดูกันสดๆเลยครับไม่มีการตัดต่อเลยนะครับอันนี้นะครับ ทำงานแบบสดๆเลยอ่ะ อย่างแรกก็เอาผ้าอุดเบ้านะครับผ้าอุดเบ้า นะครับแล้วก็ถอดน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกหกเหลี่ยมนะครับที่ยึดนะครับ ลูกปืนแคมนะครับกับสลักกระเดื่องวาล์วออกนะครับอ่ะผมจะทำมือหนึ่งแล้วก็ถอดมือหนึ่งนะครับอาจจะไม่ค่อยถนัดหน่อยนะครับ แต่ว่า เผื่อใครยังถอดฝาสายพานมีโอฟีโน่นูโวยังไม่เป็นนะครับ ก็ถอดน็อตออกมา1ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา แผ่นปิดออกแบบนี้นะครับวางไว้ ตรงนี้จะถอดยากนิดนึงเพื่อนๆตรงนี้จะถอดยากนะครับสลัก แล้วก็ลูกปืนอ่ะมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับเดี๋ยวเราไปเอาเครื่องมือพิเศษกัน เครื่องมือพิเศษนี่ครับเครื่องมือพิเศษ ที่ผลิตไว้นะครับนี่ครับจะเป็นคล้ายๆ ตุ้มนะครับตุ้มหนักๆเลยนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ แล้วคู่สายเข้านะครับลูกค้าสั่งแคมครับ หูผึ่งเลยครับ30ตัวครับไม่รู้ว่าใส่รถกี่คันนะครับหรือเอาไปจำหน่าย แคม53ดันโลครับ อันนี้ก็ <coughs> เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ ก็วิธีการใส่นะครับ <laughs> ดูนะครับเราจะใส่แบบนี้เลย ปุ๊บเข้าไปนะครับหมุนให้ดูด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่อยากจะตัดต่อเลยนะครับคลิปนี้เพราะว่า มันเป็นการแก้อาการของรถแบบ ที่ว่าไม่มีกำลังอัดนะครับบางคนคิดว่าอาจจะเป็นที่ลูกสูบอย่างเดียวนะครับ ต้องคว้านลูกนะครับเปลี่ยนแหวนแต่อาการนี้ผมบอกให้เลยว่าคว้านลูกเปลี่ยนแหวนอะ อย่างเดียวไม่หายแน่นอนครับถ้าเกิดไม่ได้เช็ควาล์วนะครับ ถ้าเช็ควาล์วแบบผมเนี่ยจบแน่นอนนะครับ แต่เนี้ยลูกแหวนนะครับไม่หลวมนะครับเป็นที่วาล์วรั่วอย่างเดียวนะครับ อาการเนี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนวาล์วเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยว ประกอบเสร็จเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันเลยนะครับว่า รถกำลังอัดดีสตาร์ททีเดียวติดแน่นอนครับอาการนี้ครับเพราะว่าผมเจอมาเยอะแล้วครับแบบนี้นะครับอันนี้เราก็หมุนฝาเข้าไปนะครับ ดูเกลียวมันสุดแล้วนะครับสุดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ใช้เขาเรียกว่า นี่นะครับ ตัวแทกนะครับเราจะกลับด้านมาแบบนี้นะครับ ปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะ ดูลุ่มล่ามหน่อยนะครับเพื่อน <laughs> เพื่อนๆนี่นะครับวิธีนะครับก็คืออย่างนี้ นี่ครับหลุดแล้วเห็นไหมครับ กระแทกทีเดียวหลุดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแคมเป็นแกนเราลิ้นนะครับ อันนี้ที่เราออกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ เราจะเอาชุดสลักกระเดื่องวาล์วออกเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาวาล์วออกได้ ถ้าเราไม่เอาตัวนี้ออกก่อนเราจะเอาสลักกระเดื่องวาล์วออกไม่ได้เลยนะครับ ปกติขาตั้งกล้อง ผมก็มีนะครับแต่ว่า พี่ผมครับมันเอาไปออกกำลังกายครับ ตอนนี้ก็ขาตั้งอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ตัวต่อไปก็สลักกระเดื่องวาล์วนะครับตัวนี้ นะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ มันเป็นเครื่องมือพิเศษจริงๆนะครับเนี่ย ถ้าไม่มีมันก็ออกไม่ได้นะครับ หนึ่งที สองทีครับตัวนี้แน่นมาก สามยังเลยครับนี่ครับ บางตัวก็ออกง่ายครับแต่บางตัวก็อย่างที่เห็นนะ นี่ครับ ตึงตึงมากๆเลย อันนี้แล้วก็ออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือสปริงวาล์วกับเล็บวาล์วนะครับวิธีเอาสปริงวาล์วกับ เล็บวาล์วออกนะครับก็ แบบนี้เลยนะครับ ลูกบล็อกนะครับลูกบล็อกนะครับใส่เข้าไปในนี้ นะครับแล้วก็เคาะเลย นี่หลุดแล้วครับ ก็จะได้สปริงนะครับ ตัวนี้เรียกว่าสปริงวาล์วตัวนี้เรียกว่ารีเทนเนอร์นะครับเอาไว้ใส่เกือกม้านะครับเนี่ยครับ เล็บม้าเล็บวาล์วนะครับมันคล้ายๆกับเล็บของม้านะครับนี่ครับ ก็ แบบนี้ สองตัวย้ายหายนะครับถ้าหายนี่ประกอบรถไม่ได้เลยนะครับต้องไปซื้อใหม่แน่นอน อันนี้ก็ เอาออกเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอาวาล์วออกได้แล้วนะครับวาล์ว นี่แหละที่เขาเรียกว่าวาล์วนะครับ นี่ ฝาวาล์วก็คือฝาตัวนี้ฝาใส่วาล์วฝาสูบนะครับออกมาดูสภาพมันครับ นี่ครับ ที่เราลมเป่าแล้วมันรั่วนะครับ นี่ครับบ่าวาล์วนะครับก็มีการสึกหรอ การก่อนของมันนะครับที่ ผ่านไปตามกาลเวลานะครับสึกหรอตามกาลเวลาตามอายุการใช้งานนะครับใช้มานานแล้วยิ่งรถใช้แก๊สก็จะสึกไวหน่อยหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็สึกหรอนะครับ นี่ครับอันนี้คือเสียเลยใช้ไม่ได้เลยก่อนทั้งใบเลยเห็นไหมครับ นี่ครับก่อนหมดเลยทั้งใบเลย อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนวาล์วแท้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็เรื่องของบ่าวาล์วนะครับถ้าเราเปลี่ยนวาล์วอย่างเดียวสังเกตบ่าวาล์วเห็นไหมครับ บ่าวาล์วก็ผุมีการก่อนเหมือนกัน นะครับ เราก็จำเป็นต้องปาดบ่าวาล์วนะครับปาดบ่าวาล์วเดี๋ยวปาดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับการปาดบ่าวาล์วนะครับ อันนี้ก็ได้วาล์วไอเสีย กายดีมาแล้วนะครับอย่างละหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับเป็นวาล์วแท้นะครับ ก็เดี๋ยว ต้องทำการปาดก่อนล้วงก่อนนะครับก่อนจะใส่ แต่ก่อนจะปาดบ่าวาล์วนะครับมาพูดถึงเรื่องซีลกั้นวาล์วกันนะครับก็คือตัวนี้ นะครับซีลตัวนี้แหละที่ทำให้ควันมันออกนะครับ แล้วก็เรื่องของแหวนลูกสูบด้วยนะครับเราต้องเช็คให้ดีเลยต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่รื้อนะครับหรือว่าใช้งานมานานๆก็ต้องถอดเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่ามันจะแข็งนะครับ ทำให้มันรัดก้านวาล์วไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดซีลก้านวาล์วมาดูกัน นะครับ <coughs> 1 ตัว 2 ตัวนี่ครับ ซีลก้านวาล์วนะครับจะทำหน้าที่นะครับอันนี้ได้ความรู้ครบรถเลยนะครับสำหรับรถเดิมๆนี่นะครับทำหน้าที่รัดก้านวาล์วนะครับ เวลาวาล์วมันปิดเปิดนะครับอย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยควันออกแน่นอนครับสังเกตได้ว่ามันไม่รัดแล้วนะครับตรงนี้ครับมันไม่บีบก้านวาล์วแล้วสังเกตว่าน้ำมันเครื่องเห็นไหมทะเล็ดลงล่างได้นะครับนี่ครับนี่ แทนที่มันจะกันให้น้ำมันเครื่องนะครับไม่เข้ามาในห้องเผาไหม้นะครับ แต่เนี้ยมันกันไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันสึกหรอนะครับคราบน้ำมันเครื่องมันเข้ามาที่ก้านวาล์วเห็นไหมครับ มันก็จะลงไปผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้ไงครับกับอากาศทำให้ควันขาวควันตุยๆครับควันกุ่นๆนะครับก็อันนี้เลยนะครับนี่กุ่นๆหอมจากเตาเลยนะครับ ก็คือซีลกั้นวาล์วพังนะครับนี่ครับ ปกติมันจะต้องหนืดกว่านี้นะครับรัดแน่นกว่านี้นะครับ เพื่อที่ควันจะได้ไม่ออกนะครับไปทีนี้เราไปดูการเจียบ่าวาล์วกันนะครับ ก็สำหรับ คนที่กำลังเจอปัญหาเดียวกันนะครับรถสตาร์ทไม่มีแรงอัดไม่มีกำลังนะครับ ก็คือนะครับบ่าวาล์วสึกวาล์วรั่วนะครับ อันนี้เราจะซื้อวาล์วมาเปลี่ยนใส่บดใส่เนี่ยมันไม่ได้นะครับเพราะบ่าวาล์วมันเสียมันบานไปแล้วนะครับ เราต้องปาดหน้าสัมผัสใหม่นะครับให้มันเล็กลงแล้วก็ทำให้มันเรียบสนิทกว่าเดิมนะครับ เพื่อที่กำลังอัดรถจะได้ เพิ่มพูนขึ้นมาแล้วก็เรื่องของสมรรถนะในการเร่งในการใช้งานนะครับ ไม่กินน้ำมันนะครับแล้วก็เร่งตอบสนองได้ 100% นะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนการเจียบ่านะครับเราก็จะใช้นะครับ มีดเจียบ่านะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนมีดก่อนนะครับไซส์เล็กนะครับอันนี้วาล์วเดิมมันค่อนข้างจะเล็ก นะครับ ประมาณ23กับ19มิลนะครับอ่ะเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มการเจียแล้วส่วนครับนี่ครับก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ อันนี้จับหยุดไม่อยู่แล้ว นี่ครับหน้าในการเจียบ่านะครับใช้มีดมันก็ค่อยเจียไปนะครับ เจียไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เจียรูในเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเจีย หน้าสัมผัสนะครับช่วงฉาก90ให้มันได้ขนาดอีกครับ อันนี้ตอนนี้เราก็เจียหน้าสัมผัสนะครับมุมฉากอยู่นะครับ ก็เสร็จแล้ว1ตัวนะครับสำหรับไอเสียนะครับตัวนี้ตัวล่างไอเสีย นะครับไอดีด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มีดเพชรนะครับ เอามีดเพชรปาดเอานิดเดียวก็พอแล้วนะครับนี่ครับ ก็พอเจียบ่าแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับเห็นไหมครับจะได้บ่าวาล์วที่ใหม่นะครับ อันนี้เรายังไม่จำเป็นต้องตีบ่าวาล์วนะครับ เพราะว่าบ่าวาล์วสึกไม่เยอะสามารถเจียได้นะครับเจียได้นะครับสามารถเจียได้ก็ เจียไปประมาณครึ่งมิลนะครับเปลี่ยนวาล์วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับด้านไอดีเราจะใช้หัวเพชรนะครับรูปบ่านะครับให้มันเงานี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำฝาสูบ นะครับไอบน <laughs> ไอดีนะครับไอดีเรา ใช้เพชรปาดนะครับรูปเงาเพราะว่าบ่าไม่สึกไม่ซุด ไอเสียที่สึกไปเราปาดทิ้งครึ่งมิลนะครับนี่คือทริคการทำฝารถเดิมๆเลยนะครับให้มีกำลังอัดมหาศาลขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับเราอย่าไปปาดเยอะปาดเยอะกำลังอัดก็จะหายตามขึ้นไปนะครับครึ่งซีซีก็มีผลนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปล้างประกอบแล้วเราเดี๋ยวรอติดเครื่องฟังกันนะครับฟังเสียงกันเลยว่า สตาร์ททีเดียวติดไหมนะครับแล้วก็ โดยรถที่สตาร์ททีเดียวติดเนี่ยส่วนมากจะเป็นรถที่เครื่องยนต์ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับอย่างเช่นรถใหม่รถออกจากศูนย์นะครับ รถแบบป้ายแดงหรือฟิตเครื่องมาใหม่นะครับกดชึดเดียวติดเลยนะครับแต่ถ้าชึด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 ฝ่าจะติดเนี่ย หรือกดหลายครั้งกว่าจะติดเนี่ยต้องรอกำลังอัดรอน้ำมันลงอะไรเงี้ยแสดงว่าเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าการดูดของมันเนี่ยถ้าเกิดเครื่องสมบูรณ์นะครับเรากดชึดทีเดียวเนี่ยเครื่องยนต์จะดูดน้ำมันนะครับทางคาบูกับอากาศเข้ามาเนี่ย ส่วนผสมเข้ามาเนี่ยติดง่ายเลยนะครับหัวเทียนจุดระเบิดแต่ถ้ากดหลายทีเนี่ยแสดงว่าเครื่องยนต์ไม่ค่อยมีแรงดูดนะครับแสดงว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างจะหลวมลงและไม่ 100% นะครับอันนี้เดี๋ยวเราประกอบก่อนแป๊บหนึ่งไม่เกิน10 นาที นะครับล้างประกอบแล้วเดี๋ยวเรามาติดเครื่องให้ฟังกันนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวกำลังไล่ประกอบอยู่ ก็เช็คก่อนนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันครับหลังจากที่ทำวาล์วไปแล้ว2ตัวนะครับ เดี๋ยวเช็คกำลังอัดที่ขาก่อน นะครับคันสตาร์ทเท้าเนี่ยจะไว้เช็คกำลังอัดโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวดูลองกดดูนะครับจากเดิมมันวืด อันนี้แข็งเลยใช่ไหมครับ กดทีแล้วนะครับกดทีนะครับถ้าหน้ายกล้อใช้ได้ นะครับ กดนะครับ เนี่ยครับกดทีหน้ายกเลยนะครับอันนี้คือคันสตาร์ทแข็งนะครับกำลังอัดมาแล้วนี่ครับขึ้นทั้งตัวได้เลย นี่ครับมันจะสู้เท้าแล้วนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็มาสตาร์ทดูอัน นี่ครับ ก็สตาร์ทติดง่ายครับทีเดียวติดเลย นะครับ อันนี้ก็โอเคครับเดี๋ยว ประกอบ กับนะครับพร้อมส่งแล้วคันนี้ก็ทำแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับครึ่งชั่วโมงฝ่าๆ ไม่เกิน1ชั่วโมงครับอาการแบบนี้นะครับ อันนี้ที่ผมทำเร็วเพราะว่าผมมีอะไหล่ครบแล้วก็เครื่องมือครบด้วยนะครับ ก็นี่ครับ ก็เร่งติดมือไปเลย นะครับ ก็สโลอยู่นะครับสโลอยู่เดินปกติ นะครับ พอได้อยู่ครับลองใหม่ นะครับ โอ้โหเนี่ยครับ อันนี้ก็คือสภาพเครื่องสมบูรณ์นะครับเนี่ยครับ ทีเดียวติด นะครับ ถ้าของใครชีดว่าจะติดนะครับก็ลองเช็ควาล์วแบบผมดูนะครับ สำหรับคนที่รื้อเป็นนะครับสำหรับคนที่รื้อไม่เป็นก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าวาล์วรั่วแหวนหลวมหรือเปล่าแต่อันนี้ลูกสูบไม่ได้แตะเลยนะครับ เปลี่ยนวาล์วไปแค่2ตัวนะครับก็โอเคแล้ว